YouTube แล้วก็เข้าไปในช่องที่นั่นน่ะที่เราคุยกันไปเรื่อยๆเนี่ย
ปึ๊บ
ก็เหมือนว่าสอนหลวงตาไปในตัวว่า แล้วเธอต้องพูดดังด้วยเอ้ยแล้วมันจะเข้าไมค์ไหมล่ะ
อ่ะ เข้าครับว่าไมค์ก็เปิดอยู่เรื่อย
ไม่ใช่มันจะเสียง
ๆเสียงมัน
มันจะ
มันเข้าอยู่หลวงตาแป๊บนึงนะ
อ่า
เนี่ยครับดูอย่าง
เนี่ยมันจะเข้าเรื่อยๆแบบนี้มา
มัน
เข้าเรื่อย
แล้ว ต้องไปเพิ่มช่องให้หลวงตาก่อน
ๆเพิ่มช่องก่อน
YouTube
แล้วเดี๋ยวสอน
เซิร์ฟเวอร์ไหนวะ อันนี้ backup save กับ Prami
เมื่อกี้มันอะไร primary เหรอหรืออะไร
อันไหน อันนี้ลงป่ะหลวงตา
ใช่ไอ้นี่มันเป็น
ที่แบบ
เมลเป็นเมล
ไม่ที่เชื่อมกับช่อง YouTube อะหลวงตา
นี่แหละ
ใช่ไหม
อ่ะ
<laughs> เพชร
ผมก็ไม่รู้ โอเค
เฮ้ย
เชื่อมกับ YouTube มันก็จะ auto ขึ้นมา นี่อยู่ที่ช่องนี้
อ่า อ่า
แล้วก็ จะ save เป็น backup หรือเซิร์ฟเวอร์
ไอ้ primary มันแปลว่าอะไรวะ
Primary
primary
อะไรนะ ไม่ค่อย stream ด้วย
ไม่รู้
ไม่รู้
เฮ้ยนี่ไงเครื่องช่วยจุดแรง เออเป็นภาษาอังกฤษได้ดีแล้วเรามีนี่ไง
อันนี้มันไอ้นี่มัน run แชทเฉยๆเตรียมสด มัน run แชทมาเฉย
ช่างมันไปก่อน เราไม่ได้จะไลฟ์สด ปิดไป
นี่ไงเรามีนี่ช่วย เธออยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไร
ถาม Google
เออเนี่ย Google มันก็นี่ไงมันก็เดี๋ยวมันก็จะเป็นภาษาไทยไง เออเนี่ยมันขึ้นแล้วเป็นภาษาไทยไง
เฮ้ย อะไร
อ๋อมันคอมอีกตัวหนึ่งตัวนู้นเปิดก็มันปิดตัวเอง
อ๋อ นำเข้าวิดีโอหลัก
เออ
โอเค
เห็นไหมเป็นภาษาอังกฤษดีแล้วดีแล้วเรามีนี่ตัว
ผม ก็ลืม ผมก็ลืมว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรเออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ปิดวิดีโอ capture ไปแล้วกัน
มันมีตัวนี้ไงแปลภาษาเนี่ย
เอ้ย ย้อนหลัง
เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ Google แปลภาษา
Google แปลภาษาเออ
ทีนี้หลวงตาจะทำอะไรอีกหรือเปล่า
เอาอธิบายตั้งแต่ต้นเลยถ้าหลวงตาจะตั้งแต่เปิดคอมมา